ข้อ 446 ก็ผู้ใดทำตามถ้อยคำของผู้กล่าวสอนเพราะความที่ตนเป็นผู้ว่าง่ายผู้นั้นย่อมประสบสุขผู้ใดไม่ทำผู้นั้นย่อมประสบทุกข์ ก็ในข้อนี้มีเรื่องพ่อค้า500คนในอดีตกาลเป็นอุทาหรณ์ในอดีตกาลได้มีเมืองยักษ์ชื่อสิริสาวัตถุในตัมพปนิทวีปเมื่อพวกพ่อค้ามีเรืออับปางมาถึงแล้ว ยักษินีทั้งหลายในเมืองนั้นต่างพากันให้ยาคูและพัดเป็นต้นแก่พ่อค้าเหล่านั้นแล้วถามว่าพวกท่านพากันมาในเมืองนี้ด้วยการงานอะไร พวกพ่อค้าตอบว่าพวกเราเรืออับปางจึงได้มาในเมืองนี้ยักษินีเหล่านั้นกล่าวว่าดีละพ่อทูลหัวทั้งหลายเมื่อพวกสามีของพวกดิฉันขึ้นเรือไปล่วง3 ปีแล้วพวกเขาคงจะตายแล้วแม้พวกท่านก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันพวกดิฉันจะเป็นภริยาของพวกท่านดังนี้แล้วประเล้าประโลมพวกพ่อค้าเหล่านั้นนำไปสู่เมืองยักษ์ถ้าพวกมนุษย์ที่จับได้คราวก่อนมีอยู่ก็เอาโซ่วิเศษล่ามพวกมนุษย์เหล่านั้นขังไว้ในเรือนจำกระทำพวกที่จับมาได้ภายหลังให้เป็นสามีของตนของตนแต่เมื่อไม่ได้พวกมนุษย์ผู้มีเรืออับปางในที่เป็นที่อยู่ของตนก็เที่ยวซอกซอนไปยังฝั่งแห่งสมุทรอย่างนี้คือสู่ฝั่งแห่งสมุทรชื่อกัลยาณีฝั่งโน้นสู่ฝั่งแห่งสมุทรชื่อนาคปทีปจากฝั่งนี้นี้เป็นธรรมดาของยักษินีเหล่านั้นต่อมาวันหนึ่งพวกพ่อค้า500คนเรืออับปางจึงพากันว่ายขึ้นในที่ใกล้เมืองของยักษินีเหล่านั้นพวกนางจึงพากันประเล้าประโลมพ่อค้าเหล่านั้นนำมาผูกพวกมนุษย์ที่จับไว้ได้คราวก่อนขังไว้ในเรือนจำเสียทีนี้ยักษินีหัวหน้าก็ทำหัวหน้าพ่อค้าให้เป็นสามียักษินีที่เหลือก็ทำพวกพ่อค้าที่เหลือให้เป็นสามีในตอนกลางคืนเมื่อพ่อค้าเหล่านั้นหลับแล้วจึงลุกไปเคี้ยวกินพวกมนุษย์ในเรือนจำแล้วกลับมาหัวหน้าพ่อค้าคอยจับอยู่รู้ว่าภริยาของตนเป็นยักษินีแล้วจึงบอกแก่พวกพ่อค้าเหล่าอื่นว่ามาเถิดพวกท่านพวกเราจะหนีกันบรรดาพ่อค้าเหล่านั้นพ่อค้า250คนไม่ยอมไปด้วยอ้างว่าพวกเราจะไม่อาจละยักษินีเหล่านี้ได้หัวหน้าพ่อค้านั้นพาพ่อค้า250คนผู้ทำตามถ้อยคำของตนหนีไปแล้วก็ในการนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพญาม้าวลาหกะขาวปลอดมีฤทธิ์เหาะได้ไปสู่ตัมพปนิทวีปจากหิมวันตประเทศเคี้ยวกินข้าวสาลีอันเกิดเองแล้วจึงไปแม้เมื่อจะไปก็ย่อมพูดวาจาของมนุษย์ที่เต็มเปี่ยมด้วยกรุณา3 ครั้งว่าผู้ต้องการจะไปชนบทมีอยู่หรือพ่อค้าเหล่านั้นได้ยินคำของม้านั้นจึงประคองอัญชลีพูดว่าพวกเราจักไปม้ากล่าวว่าถ้ากระนั้นพวกท่านจงขึ้นหลังของเราที่นั้นพ่อค้าบางพวกขึ้นหลังบางพวกจับหางบางพวกได้ประคองอัญชลียืนอยู่ม้านั้นนำพ่อค้าทั้งหมดโดยที่สุดแม้ผู้ยืนประคองอัญชลีไปด้วยอานุภาพของตนให้ตั้งอยู่ในที่ของตนของตนแล้วก็ไปสู่ที่ของตนตามเดิมส่วนมนุษย์250คนผู้ไม่หนีไปเหล่านั้นก็ถูกพวกยักษินีเคี้ยวกินในการที่พวกพ่อค้าเหล่าอื่นมีเรืออับปางมาถึง